เลื่อยชักก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่แทบจะเป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านกันอยู่แล้วนะครับมันคือเครื่องมือสำหรับในการตัดนะช่วยประหยัดแรงในการตัดวัสดุต่างๆได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ตัดเหล็กหรือแม้กระทั่งตัดวัสดุอื่นซึ่งก็ใช้ตัวเลื่อยชักตัดได้แล้วนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับใบมันอีกทีนะแต่ในวันนี้นอกจากที่มันจะเป็นใบนะครับสำหรับตัดในลักษณะแบบนี้แล้วมันยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะสำหรับตัวเลื่อยชักตัวเนี้ยก็จะเป็นในชุดนี้เลยถ้าเห็นหน้าตาของตัวแพ็กเกจก็จะเห็นได้ว่าจะมีพวกแปรงขัดอะไรต่างๆแม้แต่เกียงหรือตะไบก็มีมาให้นะครับแน่นอนว่าชุดนี้มันใช้ร่วมกับตัวเลื่อยชักเราได้นะครับ จากที่เห็นนะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ RECIPROTOOLS นะก็เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกานะเดี๋ยวเรามาดูกันในเซตนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวที่ผมแกะอยู่แล้วแล้วกันนะครับตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คืออะแดปเตอร์สำหรับใส่กับพวกอุปกรณ์ต่างๆของตัว RECIPROTOOLS นี้เองซึ่งอะแดปเตอร์ของเขานะครับก็จะให้มาลักษณะด้านปลายนะครับก็จะอารมณ์เหมือนตัวใบเลื่อยชักเลยสำหรับใส่เข้าตัวเลื่อยชักด้านนี้นะครับ ส่วนตัวหัวนะตัวหัวตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์เป็นหัวแบบไขควงนะครับหัวหกเหลี่ยมนั่นเองซึ่งก็สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆของเขาได้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นดอกไขควงเป็นก้านเฮกแบบนี้นะครับก็คือขนาดหนึ่งทับสี่นะ เวลาใส่นะครับแล้วก็สามารถล็อกใส่อย่างนี้ได้เลยซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นหัวหกเหลี่ยมแบบนี้มันสามารถใส่ได้แบบรอบทิศทางเลยนะเราจะใส่หมุนแบบไหนก็ได้เลยนะฮะ เนี่ยค่อนข้างดีสะดวกแบบนี้ ครับก็สามารถสวมและก็ปลดได้ง่ายนะครับวัสดุก็จะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานก็จะใช้งานร่วมกับตัวเลื่อยชักของเราแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดตัวใบออกก่อน ก็คือให้เรานำตัวก้านนะครับตัวแกนเนี้ยที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับซึ่งภายในชุดนี้ก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับก็สวมใส่ได้เลยข้อควรระวังหรือใครที่จะนำไปใช้กับตัวเลื่อยชักนะครับก็คือให้สังเกตตัวช่องนะครับตัวตีนค้ำยันตรงนี้ นะก็จะเห็นได้ว่าต้องมีขนาดรูที่ใหญ่นิดนึงนะครับมันจะมีในบางตัวบางรุ่นที่รูมันแคบๆนะครับซึ่งมันจะติด นะครับติดตัวอะแดปเตอร์จะใส่ไม่ได้อันนี้ก็ต้องดูกันนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูการใส่กันเลยดีกว่านะครับก็สามารถสวมใส่แบบธรรมดาเหมือนที่เราใส่ใบเลื่อยชักได้เลยนะก็คือสวมเข้าแบบนี้ แบบนี้ได้เลยเห็นไหมมันก็จะล็อก เวลาเราเปิดเครื่อง มันก็จะอารมณ์สั่นแบบนี้อ่าแค่นี้เองนะครับทีนี้เราจะใส่กับอุปกรณ์อะไรบ้างก็มีให้เยอะแยะเลยภายในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือเป็นตัวตะไบนะครับก็เป็นตะไบกลมนะก็สำหรับใช้งานพวกโลหะนะครับเหล็กต่างๆนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยถ้าเราจะใส่ก็สามารถสวมใส่แบบนี้ แค่นี้เองนะครับก็จะล็อกเรียบร้อย เห็นไหมถ้าเราถอดก็ถอดได้แบบนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวขูดนะครับก็เหลืออารมณ์เหมือนเกียงครับตัวนี้ก็ไว้สำหรับขูดลอกสีต่างๆครับคราบกาวอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ตัวนี้ขูดได้เลยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นแปรงลวดนะก็เอาไว้สำหรับขูดสนิมขัดสนิมอะไรต่างๆนะครับหรือว่าขัดสีที่ลอกออกอย่างเงี้ยได้หมดเลยซึ่งก็อารมณ์เหมือนแปรงทั่วไปแหละแต่ก็ตัวสุดท้ายนะครับภายในชุดนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแปรงนะครับเหมาะสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะที่จะนำไปขัดห้องน้ำน่าจะใช้งานได้ดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับก็ช่วยให้เราประหยัดแรงไปเยอะนะครับแทนที่เราจะใช้มือขูดขูดนะครับก็อาจจะใช้ตัวเนี้ย เสียบ แล้วก็ อย่างเงี้ยซึ่งน่าจะสบายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานลักษณะนี้น่าจะตอบโจทย์นะนอกจากในชุดนี้แล้วที่เห็นนะครับก็จะมีชุดอื่นๆอีกนะครับตามนี้เลยซึ่งตัวนี้จะมีแยกขายเป็นตัวด้วยนะหากใครอยากได้เสริมก็สามารถซื้อแยกได้ตัวแรกนะครับก็จะเหมือนตัวแปรงเมื่อกี้เลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแปรงพลาสติกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวขูดกาวยาแนวกระเบื้องนั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนใบได้นะครับก็สามารถคลายน็อตออกแล้วก็มาเสียบใส่ได้เลย และตัวที่คิดว่าน่าจะใช้ดีก็เป็นตัวนี้ครับเป็นกระดาษทรายนะ ซึ่งก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าหัวก็จะเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้เวลาเราขัดก็จะเข้ามุมได้ดีเช่นกันนะครับตัวตีนกระดาษทรายจะเป็นแบบ ตีนตุ๊กแกนะก็คือเราสามารถใช้กระดาษทรายทั่วไปมาวางแล้วก็ตัดตามแนวมันได้เลย นี่ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวขูดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีขนาดหน้าแคบลงนิดนึงนะถ้าเทียบกับตัวที่มาในชุดตัวนี้จะใหญ่กว่า ประมาณนี้ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแปรงลวดนะที่เป็นแปรงลวดที่หัวสั้นลงนิดนึงนะครับสำหรับเข้าซอกเข้าพื้นที่แคบได้ดีกว่านะครับ ถ้าเทียบกับตัวในชุดตัวนี้ก็มีลักษณะที่สูงกว่านิดนึงอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวพื้นก็จะเป็นผ้าสกอตไบรท์นะครับก็ไว้ขัดพวกสนิมได้นะสำหรับตัวนี้นะครับอารมณ์เหมือนกระดาษทรายครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตะไบนะครับเป็นตะไบแบนสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันแต่ละตัวกันก่อนเลยนะครับว่าใช้งานประสิทธิภาพจะเป็นไงนะถ้าเราใช้ร่วมกับตัวเลื่อยชักของเรานั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมาดูอุปกรณ์ตัวแรกภายในชุดกันบ้างครับก็คือเป็นตัวแปรงลวดตัวนี้นะแปรงลวดก็ต้องขัดกับสนิมอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองขัดกันดูนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แปรงลวดนะก็เอามาใช้ขูดสีเก่าออกอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใช้กันเลย วันนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับกับตัวแปรงลวดนะใช้สำหรับลอกสีเก่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นเลื่อยชักที่มีตัวปรับรอบอะน่าจะดีมากนะครับ ก็อาจจะต้องคุมสวิตช์นิดนึงนะถ้าเวลาเรากดแรงอะมันจะทำให้มันสั่น อย่างเงี้ยมันจะสั่นแรงมากซึ่งจะทำให้มือเรารู้สึกเจ็บได้นะครับซึ่งเวลาเราใช้งานไปนานๆนะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองใช้ตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับครับมาดูในส่วนของตัวที่สองกันบ้างครับก็คือเป็นตัวเกียงขูดนั่นเองนะ ก็มีขนาดหน้ากว้างสี่นิ้วกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะลองขูดตัวพื้นนี้ดูนะ ทำงานได้ดีเลยเลยทีเดียวครับ ก็ถ้าเป็นตัวนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมบางทีถ้าพื้นไม่เรียบก็จะอาจจะขูดไม่โดนครับก็จะใช้ตัวเล็กก็ได้นะเดี๋ยวเราลองดูตัวเล็กกันอีกทีนึงโอเคนะครับก็จะเป็นตัวนี้ขนาดสองนิ้วนะประมาณสองนิ้วได้ ก็ลดเหลือครึ่งนึงนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับนอกจากที่เราปกติแล้วเราจะใช้เกียงมือขูดใช่ไหมใช้ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ หรือถ้าอาจจะใช้เครื่องเจียร์ก็ฝุ่นอาจจะเยอะไปอีกนะครับก็ถือว่าใช้ตัวนี้ทดแทนได้นะครับก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยคอนเซปต์ของเขาก็คือแบบทำงานที่ยากนะครับให้มันง่ายด้วยอุปกรณ์เสริมเหล่านี้นะครับโอเคครับมาดูในส่วนของคราบกาวบ้างนะตัวนี้ก็เขาปูพื้นไปแล้วมันเหลือเศษคราบกาวนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียงตัวเล็กนะเนื่องจากพื้นที่มันเล็กนิดเดียวเองนะครับอ่ะลองดูกัน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบๆแล้วที่เหลือก็เหลือแค่ติดพื้น โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวแปรงลวดเช่นกันนะเราก็จะขัดคราบกำแพงนะครับที่มันเป็นคราบตะไคร่น้ำอย่างเงี้ยครับพวกเขียวๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวแปรงลวดขัดได้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าก็ขัดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะถ้าใครไม่มีเครื่องฉีดน้ำอาจจะใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับหรือพวกทางเดินนะครับที่เป็นตะไคร่น้ำต่างๆนะครับพวกลานคอนกรีตหน้าบ้านหรือว่าทางเดินอะไรต่างๆเนี้ย ก็ถือว่าใช้ตัวนี้ขัดแทนได้นะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับนี้ โอเคนะครับตัวนี้เราก็ใช้ตัวแปรงที่เป็นแปรงพลาสติกนะขัดที่เช็ดรองเท้านะครับก็ สามารถขัดได้เนื่องจากมันเป็นร่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูตัวแปรงขัดนี้กันบ้างนะจะง่ายเปล่า เรียบร้อยครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยนะ ประหยัดแรงลงไปเยอะนะครับแทนที่เราจะใช้มือขัดก็ใช้เครื่องนี้ขัดได้เลย ประมาณนี้ จากที่มันเป็นแปรงแน่นอนว่ามันต้องไม่พ้นจากการขัดพื้นอยู่แล้วนะครับหรือว่าขัดพวกพื้นกระเบื้องอะไรต่างๆเนี้ยอ่ะอันนี้เราก็ลองขัดพื้นกันดู จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นมุมนะครับมันเข้าไม่ได้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวนะก็ใช้ตัวเล็กนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ได้มีแถมมาในชุดนะต้องซื้อแยกนะครับ ครับแล้วก็อาจจะใส่ด้านข้างเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่เจอคราบฝังแน่นอะไรอย่างเงี้ยลองใช้ตัวนี้ดูน่าจะสะใจนะครับบางทีใช้มือขัดแล้วแบบ เหนื่อยเหลือเกินนะครับ โอเคครับส่วนนี้ก็เป็นตะไบนะครับเป็นตะไบเหล็กนะก็เป็นตัวแท่งกลมๆแบบนี้เลยก็อาจจะใช้ลบคมเหล็กนะครับเห็นไหมด้านในจะมีคมอยู่ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย ประมาณนี้โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตะไบตัวใหญ่นะซึ่งก็จะมีสองด้านครับด้านหนึ่งก็หยาบๆหน่อยสำหรับไม้นะครับ ด้านหนึ่งก็แบบเรียบๆก็สำหรับเหล็กนะครับเดี๋ยวเราลองกับตัวไม้ก่อนนะ ถ้าเป็นไม้เราก็อาจจะตัดแต่งไม้ที่เราทำไว้ก็ได้นะครับ เห็นไหมก็จะประมาณนี้อย่างเช่นพวกประตูอย่างเงี้ย นานๆไปโดนความชื้นก็อาจจะปิดไม่สนิทแล้วก็ตัวนี้เอาไปแต่งได้นะครับพวกประตูรั้วอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับด้านนี้ก็มีนะด้านข้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเหล็กกันบ้างครับ เหล็กก็สำหรับใครที่อยากจะทำมีดอะไรอย่างเงี้ยทำมีดเล่นอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ฝั่งเรียบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ต้องซื้อแยกตัวนะไม่มีในชุดด้วยครับก็สามารถใช้ขัดงานไม้อะไรได้ดีเลยเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลื่อยชักนะครับนอกจากที่เราใช้ตัดกันอย่างเดียวแล้วมันก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็ด้วยชุดที่เรานำมาให้ชมกันวันนี้นะก็จะมีเป็นชุดแล้วก็แยกเป็นตัวนะครับถ้าเป็นชุดก็จะคุ้มแล้วก็ถูกกว่านะภายในนี้ก็จะมีเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตะไบหางหนูและแปรงขัดนะแล้วก็แปรงลวดแล้วก็ตัวเกียงขูดนะครับแล้วก็มีอะไรเสริมด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับในชุดนี้ถ้าซื้อแยกเป็นตัวก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าซื้อเป็นชุดก็อยู่แค่เก้าร้อยกว่าบาทเองซึ่งถือว่าคุ้มกว่านะครับหรือใครอยากได้เป็นตัวก็มีนะครับก็จะมีพวกที่เป็นขัดกระดาษทรายก็มีแยกนะหรือว่าจะเป็นตัว ขูดนะครับยาแนวก็มีซึ่งถือว่าใช้งานได้ดีเลยก็เปลี่ยนงานที่เราต้องขัดแบบยากๆนะ มาใช้เครื่องแทนก็ช่วยประหยัดแรงลงไปได้เยอะนะครับก็เปลี่ยนงานยากให้ง่ายขึ้นด้วยเครื่องมือนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับหากใครสนใจตัวไหนก็ลองไปเลือกดูหน้าเว็บของ iToolMart ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ